สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เดือน หก ปี หกสี่ ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าที่ทางค่ายได้นำมาเปิดขายครับผม ก็เป็นรายละเอียดสินค้าชุดดักนกกวักครับผมพร้อมด้วย คืนลักดักนกกวักอีลุ่มไก่ป่า ก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆกับผมที่ทางค่าย ทำเสร็จใหม่ๆก็สิได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนกันเลยครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดเนื้องานกันไกลๆนี่ครับผม สำหรับคืนลักก็มี บวงเดียวสามสิบเอ็ดลัก นะครับ หรือว่าที่เป็นคืนผีเสื้อสิบห้าลักสามสิบบวง คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงครับผมนี่ฮะ สำหรับท่านที่สนใจก็อยากสั่งซื้อก็มีเปิดขายแยกชุดแล้วก็ครบชุดครับผมอยู่ที่ความต้องการของลูกค้า นี่ฮะขาดเหลืออุปกรณ์ชิ้นใดตัวนี้ก็ เดี๋ยวทางขายเซียนคืนสิพามาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันไกลๆอีกที่หนึ่งครับผมนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มชมรายละเอียด คืนลักกันเลยครับผมอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวมาชม บวงเดียวครับผม เป็นโทนสีเขียวสีน้ำตาล รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนก็อ่ะเดี๋ยวมาชมกันครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น บวงเดียวสามสิบเอ็ดลักครับผมพร้อมโดยลังเก็บนี่ฮะสำหรับท่านที่ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมก็มีลวดลาย รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนก็ตามภาพเลยครับผมตามภาพที่ท่านเห็นเลย นี่ฮะหรือว่าอยากได้โทนสีเดียวก็ มีครับผม รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนก็ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมส่วน ขายเซียนคืนกันรับประกันให้ครับผมรายละเอียดเนื้องานเป็นงานละเอียดครับผม นี่ฮะ หรือว่าสิเป็น นี่ฮะขืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมด้วยลังเก็บกระดิ่งสองอัน ขืนผีเสื้อสิบห้าลักสามสิบบวงพร้อมด้วยลังเก็บ ส่วนราคาก็ทักเข้ามาครับผมเดี๋ยวทั้งขายเซียนคืนนี่ฮะเดี๋ยวจัดโปร สินค้าให้ครับผมนะฮะ หรือว่าท่านที่อยากสั่งซื้อครบชุดนี่ฮะชุดดักนกกวัก แบบคืนแขวนคืนลักเดียวหรือว่าคืน ลักบวงผีเสื้อกะตัวนี้ก็สนใจแบบใดตัวนี้ทักเข้ามาได้ครับผม ลำโพงลายพราง memory นกกวักย่าง เนี่ยก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา เปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผมก็เน้นการเปิดขายสินค้าตามวันที่ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับเนี่ยรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน รายละเอียด สินค้าใหม่ๆก็สนใจก็ เบิ่งรายละเอียดแล้วก็ โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมทักเฟซทักไลน์หรือว่าโทรเข้ามา เนี่ยทางค่ายเซียนคลื่นก็สิได้ อธิบายรายละเอียดเนื้องาน นะฮะพร้อมด้วยราคา รายละเอียดการจัดส่ง สำหรับ ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมเดี๋ยวสิพามาชมไกลๆหลายๆ สีหลายๆแบบนี่ฮะ อ่ะครับผม นี่ฮะรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน อ่ะสิถือไว้ให้ ดนแน่กับผมให้ได้เบิ่งได้เลือกกันครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ คืนบวงเดียวครับผม นี่ฮะ ส่วน หุ่นยางนกอีลุ่ม นี่ฮะกำลังสีแล้วเดี๋ยว งานเสร็จเดี๋ยวผมสิมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบกันอีกที่หนึ่งครับผม นี่ก็อยากพามาชมรายละเอียดคืนรักครับผม อ่ะกับเบิ่งกัน หลายๆสีหลายๆแบบครับผมมักลายใดก็สีใดก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม นี่ก็เป็นบวงเดียวสายหนา พี อี ต่อระบบล็อกกับผมห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหก มีเบอร์สิบแปดเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบหกเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ สั่งเข้ามาได้ทักเข้ามาได้ครับผมอยากได้แบบใดทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์มีบริการทุกอย่างครับผม เนี่ยเป็นรายละเอียดเนื้องานใหม่ๆที่ทางค่ายได้นำมาแจ้งพี่แจ้งน้อง ก็เป็นสินค้าพร้อมจัดส่งครับผมทักเข้ามาแจ้งซื้อที่อยู่นี่ฮะเป็นเก็บปลายทาง ก็ตามภาพข้างหน้าที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้รีวิว แจ้งให้ได้ทราบก็เป็นเนื้องานใหม่ๆครับผม นะฮะ สินค้าพร้อมจัดส่ง ส่วนลำโพงชุดนี้ก็เป็น ลำโพงไล่พางครับผมนี่ฮะลำโพงไล่พาง หรือว่าลำโพงสีก็มีแบบใดก็สิแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบกัน ตามวันที่ทุกครั้งครับผมนี่ฮะลำโพงก็มีพร้อมจัดส่งครับผม หรือว่าท่านที่สนใจ อุปกรณ์ทำคืนเนี่ยบ่ว่าจะเป็นห่วงเป็นเอ็นก็ หรือว่าเสือกก็มีทุกอย่างครับผมทักเข้ามาได้ครับผมก็ฝาก บอกต่อๆนะครับผมสำหรับท่านที่ติดตามค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์อยู่แล้วหรือว่าท่านที่กำลังเห็นกดติดตามไปเลยครับผมทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ มีสินค้าใหม่ๆก็สิได้มาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเรื่อยๆตามวันที่ครับผมก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ